สบายดีพี่น้อง
น้องกำลังเฉาโอ้ยมีเสื้อผ้าอีกเนาะ
จะมีว่าน้องกำลังกินข้าว
อยู่ใช้หน่อย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าว
สบายดี
แบ่งไปนำบ่
กินมาพักมันเรื่อง
เออเรื่องมีมันเรื่องเหรอ
นี่
เออ
กลับมาที่มาหลุดไปแล้ว ตกหลุดเลยห่วย
เป็นยัง
พักกันยางตะวันพูดไปแล้ว
ยังจะอยู่แจ้งคือบ่
ห่วยบ้านหมอลำเสียได้แล้ว
แจ้ง
กี่ยังเขาก็จะมาเรื่องแล้วกินข้าว
อืม
มาถึงว่าไม่เข้าเขาฉาดเด้อเลย
โอ้ลูกก็แห่งแจ้งคักแล้วมื้อเช้าจะ8 โมงปลายจะฮอด9 โมง
ไม่ใช่กันสันให้น้องไว้
เสื้อยาที่ลงไปบุญมาเอียใส่เลย
อะไรนี่บ่
แล้วแมว
โอ้ยสบายดีปะลุงเนี่ยลูกสบายดีปะลุงเนี่ยสบายดีปะลุงป้าขาไผอันนี้นะมึงดูหูมันคือเป็นแบบนี้นะ
บ่ยางซื้อให้
เจ้าแนมยังลูก
ทรงนั้น ใส่แล้วส่งนะเอาไปจาก
ไปซื้อใส่แขนสั้นให้บักหลาก็พี่อีกนะ
เฮ้ย เอ้ย
คนยังอยากนั่งกินข้าว เอาแป้งมานำเด้อโม่เอ้ย
ยังไงเฮ็ดปวกวะน่ะ
เห็นแล้วค่ะ
อืม
เห็ดตัวงาม
แกงหน่อไม้แกงเห็ดตับเบิ่งเลยลูก
อันนี้สิไปบ่
ตับเบิ่งเลยแกงเห็ดน่ะ อย่าเลยลูก
เอาแป้งมาให้กับใส่แขนสั้น
มันมีแต่ต้นไหนน้อง
ออกมาแล้วเอาลงได้
เสือมึงส่งก็น่ะเสือ
หยอกหยอกไว้
แน่นอนเสีย
อันหยอกมาให้
อะไร กูเสียงหายไปหน่อยคอยแล้ว
จริง
ๆ
เอาแป้งมาไหม แป้งมา
นั่งดูหนักแกงหน่อไม้เนาะ
มาเลย
กินกับแกงหน่อไม้ เนี่ยกูพงานเลี้ยเบิ่ง
เอาบ่บิดเอ้ย แล้ว
กูนี่เอาลงเสียงมัน ลูกกูนอนแล้วมันสิตื่น ยามลูกกูนอน
เอาจานลง
เอาเสียงจานต้องได้ ฮอดสามแหละมันสุดแหละนั่งดังหัวกูก็เอารถตัวนี้ที่ลง
ว่าเรื่องงานอะไรกันโทรศัพท์
แบ่งเจ็บแต่ชื่อยังเลยคอยเนาะ
เพราะเรื่องขนาดไหน
เอตบาน
เออ
ถ้าเบิ่งไล่เขาไปเบิ่งไล่สดบ่เห็นเขาไปเบิ่งคิวงานหัว
ว่าหูว่าสิบ้านนั่งขึ้น
แม่เขาแจ้งนี่นะ
เขา
กาไปเบิ่งเขาเบิ่งก่อน
เบิ่งสถานการณ์ พอแจ้งมาแนมเด้อ บาดนี้
บ่ซอยามกลางคืนน่ะ บ่ซอ
ไผเอา
มีแต่ผู้เอายามกลางคืนน่ะ
ให้บักสิงเด้เอา
โอ๊ย ของเอาผู้เดียวกับกุ้ม กลางคืนไปกูสิได้เอาน้ำลาวถามเราดู แม่นอนเพอเดียวนี่แม่บ่ได้หิวนอน
มื้อนี้มันบ่ได้ไห้บ่ได้แอ่วแล้ว
บ่ได้แอ่วได้
นอนคือนอนน่ะ ตื่นก็ตื่น
จะบ่เจ้าจึงเสยอยู่นะลูกนะ
เวลาตื่น
เวลานอน ตื่นน่ะลูกมากินนม
แม่นบ่ลูก บ่แม่น
บ่ พ่อมึงเป็นคน
เอาเงินให้เขานะ
ไปพ่อมึงเป็นคนส่ง แต่กูได้สิปาได้
เอาล่ะ บ่
ยามกลางเว็นน่ะเราบ่เอา ยามกลางเว้นน่ะมัน
แห้งนี่
ยามกลางเว็นน่ะมันบ่นอน บ่เป็นกระบะกระบวน
ไอ้มี่ก็อยากอุ้มเลยแท้ เอ้า ไปอยู่
นำ อุ้มนาง เฮาหยอกหัวเก่งมัน เอาคำนอนมันมัด
เจ้าเป็นหยัง เจ้าอยู่นำข่อย เจ้าคือไห้แท้เอื้อย เอ้ย
เอ้ย
มาเด้
เอ้ย
มาเด้
เอ้ย
อุ้มแม่อุ้มจังสิฮอดขัดตางามเลย
นี่
ว่านนี่ มื้อซืนนี่แม่ มื้อผูกแขนน่ะ เพิ่นเว้าเป็น ว้า ว้า เอาเหรอ
เด้มาดมนี่หมอสิว่าแล้วนี่
บ่เลย
อย่าดม อย่าดม นวด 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 อย่าดม นวด ใช่ เห็นบ่ เห็นบ่ หลับตาเนาะ เห็นบ่หัน เห็นบ่หายนะ
หันละ
หายไปเลยคือหมูนะ ห้องอ้าเอาเลยนะ
เนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่อยู่ เห็นบ่ ถือหนวดนะ
เจ้าอย่าไปว่า
เป็นร่องอยู่ยังวะ เนาะลูก ปะมันหาย ในนอนยังพอแห้งน่ะ ห้องเอา ห้องเอา
ยังสิใหญ่นะลูก ก็ยังสิใหญ่
ผิว สภาพผิวเด้อ
สภาพผิว ไอ้มีขาวกว่า ไม่ใช่ สภาพผิว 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 อุ้ย ไอ้มีขาวแห้ง นี่นะ มาแล้ว
บ่ใกล้แล้ว แต่หญ้าเมียวยังอันนั้นแล้ว แต่หญ้าเมียวยังบ่ขาวเท่าบักฮำแหละ
บ่ ไผอันนี้ ไผอันนี้ คิกู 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 อยู่กับไอ้มี่แล้ว อยู่กับไอ้มี่แล้ว ไอ้มี่ยิ้มหน่อยเด้อ ไอ้มี่นะ ยิ้มแน่ เดี๋ยว อ้าย คือดอแท้ คือดอแท้วะ นี่วะ ผู้บ่าวนาโมงนี่ ผู้บ่าวนาโมงนี่หล่ออีหลี ผู้บ่าวนาโมงนี่นะ อุ้ย คัก กอดน้องดีเด้อลูก น้องตกได้อีกละ กอดน้องดีๆ นะ นะลูกนะ มาลูกเอ้ย เอ้ย มาหน่อย เอาเฮ็ดอิหยังละมืออันนี้ ดอกแดกดอกแดกอยู่เบิ่ง
กินนมมีความสุขกับมือผมหัวเข่านี่ติ้งๆ แบบเด็ก
<laughs> เห็นบ่ลูก เห็นบ่ล่ะ
นี่บ่รู้ซื่อ
เห็นบ่ลูก เอ้ย หน้าไผคือเป็นนั่นนี่วะ หน้ามันโยแท้นี่นะ บ่ลูก หน้าเจ้าคือโยแท้หำ หำเอ้ย หำเอ้ย
มอบอยู่
ລາວຢາກໄກແລ້ວ.
ຂອມມອມ. ໂອ້ຍ ຢາກນອນອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ຮ້ອງຈົນຕື່ນມີນະ. ເພິ່ນແນມເບິ່ງ ຊື້ໝາກກະລິງ ໝາກກະລິງ ກະລິງ ກະລິງ.
ເຮັດນາສິ
ມັກຖ້າໄດ້ນອນອູ່ແລ້ວໝູ່ໄກວແບບສະບາຍສະບາຍ. ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ມີນ້ອງລັກໄລ່ນອນ.
ນອນ
ເອົາເປັດໄປນອນນຳ.
ນອນແລ້ວ ນອນແລ້ວ ລູກຫຼານ ຢາກນອນແລ້ວ ຢາກນອນແລ້ວ. ນີ້ມັນໄປດູດມື ໄປຫາຮຽນດູດມືໄດ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ມັນອູ່ ມັນຢູ່ນີ້ ດູດມືມັນດີ
ດູດຢູ່ ຈູດ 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 ມັນດູດມື
ຢູ່ແລ້ວມັນຮູ້ແລ້ວ
ໂອ້ຍ ຍັງກໍດູດມືຫວາ
ດູດມືນະ.
ດູດມື
ອັນໃດບັກຫຳຄືຮຽນດູດມືຫວາ.
ນະ ຈູດ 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 ມັນດູດຄືເຕົ້ານົມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຄົນດູດມືນະ ຄົນຮູ້
ວ່າ ໂອ້ຍ ຄົນຮູ້ເດ້ ຄົນຮູ້ແທ້ໆ ນີ້ນະ ຄວາຍ
ໄດ້ເລີຍລູກນະ.
ພາຊຸມເພິ່ນໄປທາດໂພນ
ອັນນີ້ຄືບໍ່ ອັນໄປລັອກຄໍລົດໄວ້ນະ.
ໄວ້ນະ ມີ ແມ່ຊິເອົາແປ້ງມາ
ລັອກແລ້ວບໍ່? ອີນາງຫໍແລ້ວເຂົ້ານະ.
ໂອ້ ຊິໄປໃສນະ? ໂອ້ ເຂົ້າການແຫຼະ. ຮະ? ໂອ້
ປ່ຽນເສື້ອກັບສົ້ງນີ້ນະ.
ສົ້ງບໍ່ປ່ຽນກໍໄດ້ຕິ.
ປ່ຽນໂລດນີ້.
ຍັງເອົາເຈົ້າຂອງເຂົາ. ໂອ້ຍ ຊິເອົາຜູ້ໃດເພື່ອຂອງເຂົາ.
ບໍ່ແລ້ວ
ໄປເລີຍ.
ມັນບໍ່ແຊບນະ ມັນຄືເຂົ້າເຮົານີ້.
ໄປເລີຍ ຊິເປັນຫຍັງ?
ນີ້ແຍ່ງເງິນກັບພາປິດໆ ແຕ່ງວ່າ.
ໂອ້ ນອນລູກ ນອນ ນອນ.
ນ້ອງນີ້ແຫຼະໄດ້ນະ ຢາກກິນນົມແລ້ວນະ.
ໃສ່ມີນົມແລ້ວໃຫ້ນ້ອງເລີຍລູກ.
ກິນແລ້ວ
ແຕ່ມັນບໍ່ເປັນໄດ້ນະ.
ໃຊ່.
ໂດຍ
ກິນນົມເປັນ.
ເອົາເມຍ
ເອົາລູກຊະກ່ອນ
ເນາະ. ເອົາມາລູກ ມາ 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 ມາ.
ໄປຊິງກໍຊິໄປບໍ່?
ແພງລູກ ແພງ.
ເຮົາເບິ່ງ ຫົວໜ້າແດງຊິຂຶ້ນມາແຕ່ກິນເດືອນນະ ເຮົາຈະໄປບໍ່ໄປ ເອົາແປ້ງ ໄປ ໄປນຳຫຼັງ.
ເອົາ ຂໍເອົານ້ຳຜົມນະ. ເອີ ນັ່ງກິນ ເບິ່ງໜັງລູກບໍ່? ເບິ່ງໜັງລູກບໍ່? ນ່າ ນ່າ.
ຍັງ.
เออ สิซื้อไข่ลูกให้
เดี๋ยวซื้อไข่ลูกมาให้กินได้ไหม แต่เมื่อคืนเขาทั้งดาเขาทั้งไก่เขากินกันคงแช่แจ้งนะ
เอ้า กะมาวันเมื่อวันพ่อกันกับโอมมานะ
เออ มีแต่อันนั้นกับโอมเลยครับ คนเดียวแหละ สองคน
กินนมบ่หรือบ่ ลำนี่กินนมบ่หรือบ่
ไปเบิ่งก่อน
สองคนเขามาก่อน
ถ้าบ่มีรถ ถ้าบ่มีรถก็มาเลยเนาะ ถ้ามีรถก็มา บ่มีรถก็บ่มา
แล้วแต่ยางว่าเอารถ
ยายเขียวบ่ได้ไป ยายเขียวไป มื้อนี้ไปปากซอง รถตายอยู่เนาะ เขียน รถไผล่ะ รถเพิ่นเองน่ะ เพิ่นไปแก่ของมา รถฮุนไดเพิ่นน่ะ
ก็ไปกับอันนั้นเด้ ก็ไปซื้อโส้งซ่อยน่ะ
ไปหารถ ไปหาอันเฮือนหลายๆเทื่อได้มาหาสูน่ะ สูน่ะก็บ่เห็นสูบ่เห็นหา
เออ ลาวไปซื้อโส้งซ่อยมื้อนี้
ไปหาเขาอยู่สวนหั่นแหละ
บักหำก็จะไปบุญนำพ่อไก่บ่ ไปบ่
ไปบ่ลูก
ไป ไปอยู่บ่ เออ บ่ไปบ่ บ่ไปบ่ ไปอยู่ อย่าเอียะเลยติ เอียะกับเอียะ
เอา เอามา
เอ้ย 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 มีแต่เอียะ เอ้ย เสื้อพ่อไก่สิบ่งามแล้ว เอียะใส่ลาย มันแนมโทรทัศน์ได้ไก่อันนั้นน่ะ ตาเบิ่ง ตาเบิ่งก็
บางคนก็เป็นปอด
นอนเอียงคอแนม
ไข้แล้วมันอยากไข้เรื่อยๆได้บัด
เบิ่งโทรทัศน์พี่น้องเอ้ย
อย่าเนาะ ใส่เสื้อตัวนี้ได้ไหม
สิไปหาเขาลูก
ใส่เสื้อตัวนี้
นั่งเก็บเสียงให้มันเลย
หลายตัว
เอา
เอาปะ
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไก่สิขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีพี่น้อง